ดูความเงางามของหน้ามันสิคะ เห็นไหมแตกมันนิดๆกำลังดีนะ จะพาเพื่อนๆมาทำขนมถ้วยใบเตย สูตรพรีเมียมค่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาใบเตยส่วนนี้ไปปั่นเอาเป็นน้ำนะครับ นำใบเตยที่ล้างหั่นเรียบร้อยแล้วมาใส่โถปั่นครับทีนี้เราค่อยๆเติมน้ำไปเล็กน้อยครับแล้วเราก็เริ่มปั่นครับ ทีนี้เรามาคั้นเอาน้ำกันนะครับหาผ้าขาวบางมาครับเอามากรองก่อนนะครับเอาแต่น้ำนะครับตัวเนื้อเราไม่เอานะ เสร็จแล้วเราก็มาคั้นเอาเฉพาะตัวน้ำครับ คั้นน้ำใบเตยออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามาทำตัวขนมกันเลยครับอันดับแรกนะครับให้เรานำน้ำตาลมะพร้าวครับมาเทใส่ถ้วยผสมก่อนเลยนะครับ ตามด้วยแป้งเท้าครับแป้งข้าวเจ้าเสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับบี้ๆไปก่อนเลยนะครับ ที่เราต้องบี้เพราะว่าเวลาผสมกะทิกับน้ำใบเตยลงไปมันจะได้แบบรวมเป็นเนื้อเดียวกันง่ายๆนะครับ พอเราได้ประมาณนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็ใส่ตัวหัวกะทิของเราลงไปครับทยอยใส่นะครับอย่าเพิ่งใส่หมดนะครับ เดี๋ยวเราก็นวดไปเรื่อยๆเลยครับนวดให้ตัวแป้งนวลไปเลยนะครับ พยายามบี้ให้หมดเลยนะครับอันไหนเป็นเม็ดๆเราก็ต้องพยายามบี้ให้ได้เลยนะครับ แต่ขั้นตอนต่อไปครับให้เรานำน้ำใบเตยครับมาใส่ครับ แล้วเราก็จะได้แล้วนะครับสำหรับตัวของขนมถ้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเตรียมหน้ากะทิกันเลยนะครับอันดับแรกครับแป้งข้าวเจ้าครับ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนเลยนะครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ทยอยใส่น้ำกะทิลงไปครับ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆเลยครับจนกว่าตัวน้ำตาลทรายกับเกลือของเราจะละลายนะครับ คนให้ละลายจนให้เราแน่ใจว่าตัวน้ำตาลทรายกับเกลือของเราละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวน้ำกะทิที่จะไว้โรยหน้าขนมถ้วยของเรานะครับ เอาละครับและนี่คือตัวขนมถ้วยของเรานะครับพร้อมกับน้ำกะทิที่เราเอาไว้ราดหน้านะครับครับอันดับแรกครับให้เพื่อนๆตั้งลังถึงเอาให้ร้อนด้วยไฟกลางนะครับพอร้อนด้วยไฟกลางเสร็จแล้วนะครับให้เรานำถ้วยตะไลมาครับหรือใส่ลังถึงของเรานะครับ เสร็จแล้วให้เรานำถ้วยตัวนี้ครับเอาไปนึ่งครับนึ่งเปล่าๆเลยนะครับด้วยไฟกลางนะครับประมาณห้านาทีครับทำไมเราถึงต้องนึ่งถ้วยขนมก่อนหลังจากที่เราใส่ตัวขนมลงไปเรียบร้อยแล้วครับพอเวลาเขาเย็นตัวลงเราจะได้คว้านออกมาจากถ้วยได้ง่ายๆเลยนะครับและนี่คือถ้วยขนมของเรานะครับเรามานึ่งได้เลยครับปิดฝาทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวอีกห้านาทีเรามาเจอกันครับ เวลาห้านาทีแล้วนะครับทีนี้ให้เราทำการเปิดฝาครับแต่ว่าวิธีการเปิดฝานะครับให้เราพยายามเปิดฝาออกอย่างไวที่สุดและอย่าให้น้ำตกลงไปในถ้วยนะครับไม่อย่างนั้นตัวขนมของเราจะแฉะได้นะครับปึ๊บเนี่ยครับดึงออกไปอย่างนี้เลยแล้วทีนี้เราก็มาหยอดไส้กันครับให้เบาแก๊สก่อนเนาะนี่นะตัวแป้งเราทำการคนอย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ตัวแป้งมันตกตะกอนอยู่ข้างล่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็ปิดฝาครับแต่ว่าก่อนที่เราจะปิดฝานะครับเราพยายามเช็ดน้ำออกจากฝาให้หมดเลยนะครับอย่าให้มีพวกคราบน้ำอะไรเหลืออยู่เลยนะครับพอเช็ดออกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ปิดฝาครับแล้วเราก็นึ่งไปได้เลยครับจับเวลาไว้ที่สิบนาทีนะครับ หลังจากผ่านไปแล้วนะครับสิบนาทีนะครับทีนี้เราก็มาเบาแก๊สลงครับแล้วก็เหมือนเดิมครับพยายามยกฝาออกแบบไม่ให้มีน้ำหล่นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับขั้นตอนต่อไปส่วนน้ำกะทิครับที่ไว้ราดหน้านะครับคนๆเหมือนกันครับจะได้ไม่มีแป้งตกตะกอนอยู่ข้างใต้นะครับเสร็จแล้วก็มาตักเทราดใส่ครับ หลังจากที่ใส่กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพยายามอย่าให้มีน้ำติดอยู่ที่ฝานะครับเดี๋ยวน้ำจะหยดลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝาครับแล้วก็นึ่งต่อไปอีกสิบนาทีด้วยไฟแรงเลยครับ หลังจากที่เรานึ่งตัวขนมถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ครับให้เราเบาไฟครับแล้วก็เหมือนเดิมครับเปิดฝาอย่าให้มีน้ำตกลงไปนะครับ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็หยิบขึ้นมาครับพักไว้ให้เขาเย็นตัวลงเองเลยนะครับ
และก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับขนมถ้วยใบเตยของเราค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะหวานน้อยมันมากๆเข้มข้นแล้วก็ทานแล้วอร่อยชื่นใจแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นขนมปังสังขยาของเรานะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังไส้สังขยาแบบประหยัดต้นทุนเหมาะสำหรับนำไปขายในตลาดนัดค่ะ
อันดับแรกครับให้เรานำนมมาเทใส่ชามผสมก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำต้มสุกครับไข่ไก่ พอไข่นมแล้วก็น้ำต้มสุกเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ให้เราใส่น้ำตาลทรายครับวันนี้น้ำตาลทรายเราใช้เป็นแบบน้ำตาลทรายสำหรับเบเกอรี่นะครับจะเป็นเกล็ดละเอียดหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่ยีสต์ลงไปได้เลยครับ พอเราใส่ส่วนผสมที่เป็นน้ำหมดเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาใส่แป้งครับอันดับแรกเราจะใส่เป็นแป้งขนมปังก่อนนะครับแต่ว่าก่อนใส่เราจะทำการร่อนนิดนึงก่อนนะครับเพื่อให้ตัวแป้งมีความละเอียดมากขึ้นเนาะ ค่อยๆร่อนลงไปนะครับ ก่อนที่จะใส่แป้งลงไปอีกให้เราตีผสมกันก่อนครับ แล้วก็ทยอยใส่แป้งที่เหลือได้เลยครับ ทีนี้ให้เราทำการร่อนแป้งขนมเค้กครับ หลังจากใส่แป้งเค้กไปแล้วครับทีนี้ใส่เกลือครับใช้ไม้พายกวนครับ ได้มาประมาณนี้แล้วเนาะก็ทำการใส่ เอส พี ครับ พร้อมกับบาคอมครับ พอเสร็จแล้วเราก็ใช้มือกวนได้เลยครับนวดไปเลยครับให้มันเข้ากันนิดนึงนะ ครับเดี๋ยวทีนี้ให้เรานำแป้งตัวนี้ครับไปใส่ในอ่างผสมของเครื่องผสมอาหารได้เลยนะครับนำมาใส่อ่างอย่างนี้ได้เลยครับให้เราใช้หัวผสมตะขอแบบนี้นะครับ เราใช้เบอร์หนึ่งตีไปก่อนครับประมาณสิบนาทีครับ หลังจากที่เราตีแป้งด้วยเครื่องผสมอาหารเป็นเวลาประมาณสิบนาทีขั้นตอนต่อไปครับเนยสดกับมาการีนเทใส่ลงไปได้เลยครับเนยกับมาการีนนี้ให้เป็นอุณหภูมิห้องนะครับ ทีนี้ให้เราเปิดเครื่องผสมอาหารให้เป็นเบอร์สองนะครับเป็นเวลาประมาณสิบนาทีเหมือนกันครับ ตีไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสิบนาทีเรามาเจอกันครับ ก็จะได้แป้งมาลักษณะประมาณนี้นะครับ
ให้เรานำแป้งนวลมาโรยไว้ที่โต๊ะอย่างนี้นะครับ แล้วก็มานวดเขาอีกครั้งหนึ่งครับ นวดไปไม่ต้องนานนะครับ สักประมาณสองนาทีครับ
เหมือนเราจะนวดนวดแล้วก็ใช้อุ้งมือกดๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ครับ ก็ใช้ที่ตัดขนมปังนี่แหละครับโกยขึ้นมา นี่ครับ แล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ในอ่างผสมของเราครับ เสร็จแล้วเราก็นำพลาสติกแรปอย่างนี้นะครับ แล้วก็พักแป้งโดของเราไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ พักไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ
นี่นะคะ เราก็จะตัดให้ได้ก้อนละ สามสิบ กรัมแบบนี้นะคะ
ให้เรามาปั้นเป็นทรงกลมครับ วางแป้งโดของเราไว้บนโต๊ะอย่างนี้ครับ ทำมืออย่างนี้ครับนี่ นี่นะครับ แล้วก็คลึงครับ คลึงบนโต๊ะเลยครับ
ทีนี้เราก็นำใส่ถาดพักไว้ก่อนครับซึ่งถาดของเรานะครับเราต้องรองด้วยกระดาษไขหรือว่าพลาสติกห่ออาหารด้วยนะครับทีนี้เราก็หาพลาสติกห่ออาหารครับมาคลุมทับไว้เราปิดไว้แค่นี้พอนะครับแล้วก็พักแป้งของเราที่เราแบ่งออกมาแล้วเป็นเวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับระหว่างที่เรากำลังพักแป้งของเรานะครับเราก็มาทำไส้ขนมปังของเรารอกันเลยครับก็ให้เรานำใบเตยใส่โถปั่นได้เลยเติมน้ำครับ เราจะทำเป็นน้ำใบเตยเข้มข้นเลยนะครับปั่นได้เลยครับ กรองออกครับเพื่อแยกส่วนน้ำกับส่วนตัวใบเตยออกนะครับจะมีกระชอนรองข้างล่างนะครับแล้วก็จะมีผ้าขาวบางรองด้านบนอีกรอบนึงเนาะมันจะได้ไม่มีเศษตะกอนตกลงไปครับขั้นตอนนี้ค่อยๆเทนะครับระวังล้นได้นะครับนี่นะครับน้ำใบเตยของเราครับพักไว้ก่อนครับใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับใช้แต่ไข่แดงนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับแล้วเราก็ผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันนะครับและเราก็จะใช้เป็นหัวตะกร้อตัวนี้นะครับเราก็ทำการผสมไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าน้ำตาลทรายกับไข่แดงของเราจะเข้ากันนะครับใส่เกลือลงไปได้เลยไม่ต้องหยุดเครื่องนะครับตามด้วยหัวกะทิครับ นี่คือแป้งกวนไส้นะครับให้ทยอยใส่นะแล้วก็ทำการผสมอีกรอบนึง ผสมให้ละลายไปเลยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับให้เราใส่น้ำใบเตยที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ครับ อีกหนึ่งตัวช่วยของเราก็คือให้เราใช้สีผสมอาหารครับสีเขียวแอปเปิลนะครับเหยาะใส่ลงไปครับใส่ทีละนิดนะครับจะใส่เยอะนะ นี่นะครับตัวน้ำสังขยาของเราจะเป็นประมาณนี้เลยเสร็จแล้วให้เรานำมากรองอีกรอบหนึ่งครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีเศษแป้งติดลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเคี่ยวสังขยาได้เลยครับหลังจากที่น้ำของเราเดือดเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็เอาใส่ลังถึงได้เลยเนาะแล้วเราก็ทำการคนครับคนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ประมาณหกนาทีเนาะตัวสังขยาของเราก็เริ่มสุกเรียบร้อยแล้วครับเขาจะออกมาลักษณะประมาณนี้นะขั้นตอนต่อไปเราปิดแก๊สได้เลยครับแล้วก็คนอีกรอบนึงครับคนจนกว่ามันจะเย็นนะเป็นการระบายความร้อนในตัวด้วยครับเวลาที่เราคนไส้สังขยานะครับถ้าเกิดเห็นว่ามันเป็นลายของตะกร้อมืออย่างนี้นะครับคือแสดงว่าสุกใช้ได้เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็นำขึ้นมาพักไว้ให้เย็นตัวลงก่อนที่เราจะนำไปใส่ไส้ขนมปังนะครับเดี๋ยวระหว่างที่เรากำลังพักแป้งขนมอยู่นะครับทีนี้ให้เรามาเตรียมถาดไว้ครับโดยการนำน้ำมันพืชกับแป้งนะครับมาทาให้ทั่วหลุมเลยครับทุกหลุมเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราตักไส้สังขยาที่เราเตรียมไว้ลงไปประมาณนี้นะ เอาไว้ตรงกลางได้เลยครับเสร็จแล้วก็ให้เราห่อขึ้นมาครับ พยายามปิดให้สนิทนะครับ พอห่อปิดรูเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรานำด้านนี้นะครับคว่ำลงไปในถาดได้เลยครับ ซึ่งเราจะวอร์มเตาอบอยู่ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมเนาะระหว่างที่รอให้แป้งของเราพองตัวมากขึ้นเราก็ไปอุ่นเตาอบรอได้เลยครับให้เรานำไข่มาใส่นมครับแล้วก็ตีผสมกันครับ นำมาทาที่หน้าขนมปังครับทาบางๆนะครับไม่ต้องทาให้หนามากนะ ซึ่งเราจะอบขนมปังของเราอยู่ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างแล้วก็ไม่เปิดพัดลมนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขนมปังไส้สังขยาของเรานะครับจะสังเกตเห็นว่าออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มาวางพักไว้บนตะแกรงอย่างนี้เลยครับ
และนี่ก็เป็นขนมปังสังขยาของเรานะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำอิตาเลียนโซดา คอร์สลอดช่องสายรุ้ง และคอร์สที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นั่นเองค่ะ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วกลับมาบอกกันทุกคนเลยนะว่าขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าชมว่าอร่อยทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ